สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอแนะนำการลงทะเบียนเรียนสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ reg.sut.ac.th หลังจากนั้นนะครับทำการ Login เข้าสู่ระบบด้วยรหัสนักศึกษาของน้องๆนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องมีตัว B นะครับเช่น B6400325 หลังจากนั้นนะครับทำการกรอก password แล้วกด Enter เข้าไปครับ และขอย้ำน้องๆนะครับว่าให้เก็บ password ของเราเป็นความลับนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วนะครับก็ทำการดูชุดรายวิชาที่จะต้องลงทะเบียนเรียนในหน้าเว็บ IEG นะครับแล้วก็ทำการกรอกรหัสเข้าไปที่ช่องรหัสวิชาครับ แล้วจากนั้นกด Enter ครับแล้วก็เลือกกลุ่มวิชาที่จะ ลงทะเบียนเรียนครับ ต่อไปก็ใส่รหัสวิชาต่อไปแล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกรายวิชาครับ หลังจากที่เราใส่รหัสวิชาครบแล้วนะครับจะมีแจ้งเตือนสำหรับวิชาที่ที่นั่งเต็มแล้วหรือไม่มีที่นั่งเหลือนะครับสำหรับวิชาที่มีที่นั่งเต็มแล้วไม่มีที่ว่างเหลือเวลาเรียนซ้ำซ้อนแล้วก็เวลาสอบซ้ำซ้อนนะครับให้ทำการลบออกไปก่อนครับแล้วก็ลงทะเบียนแค่รายวิชาที่สามารถลงทะเบียนได้ครับ หลังจากเราลบวิชาออกไปแล้วนะครับก็ทำการกดยืนยันการลงทะเบียนเรียนครับตรวจสอบรายวิชาแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับหน้าจอก็จะขึ้นผลการยืนยันการลงทะเบียนครับแล้วก็ทำการเช็คผลการลงทะเบียนได้โดยกดปุ่มนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นรายวิชาที่เราสามารถลงทะเบียนเรียนได้ครับหลังจากนั้นนะครับก็ตรวจสอบค่าใช้จ่ายจากการลงทะเบียนเรียนครับที่ ภาระค่าใช้จ่ายทุนครับ เพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็สามารถลงทะเบียนได้สำเร็จแล้วครับ
สำหรับน้องๆที่ยังลงทะเบียนได้ไม่ครบนะคะ ในกรณีที่รายวิชากลุ่มเต็ม วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการยื่นคำร้องออนไลน์สำหรับการเพิ่มรายวิชานะคะ ขั้นแรกนะคะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ reg.sut.ac.th นะคะทำการ Login เข้าสู่ระบบด้วยรหัสนักศึกษาและ password ของตัวเองค่ะ เมื่อเข้ามาที่เมนูลงทะเบียนเพิ่มลดแล้วนะคะ ให้ใส่รหัสรายวิชาที่เราต้องการจะลงทะเบียนค่ะ ให้เลือกกลุ่มนะคะที่เราต้องการ จะมีข้อความนะคะที่บอกว่าที่นั่งกันสำรองเต็มแล้ว หรือว่าไม่มีที่นั่งอื่นเหลือ ให้คลิกเมนูยื่นคำร้องออนไลน์ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบรายวิชาที่เราต้องการจะลงทะเบียนค่ะ แล้วก็เลือกเมนูทำรายการ ใส่เหตุผลในการลงทะเบียนเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นให้คลิกส่งคำร้องออนไลน์ค่ะ เมื่อนักศึกษาส่งคำร้องออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ ในวันถัดไปให้เข้ามาตรวจสอบผลการอนุมัติได้ที่หน้าผลการลงทะเบียนนะคะ ถ้าผลการอนุมัติยังเป็นรอการอนุมัติอยู่ ให้นักศึกษาติดต่ออาจารย์ผู้สอนหรือว่า อาจารย์ผู้ประสานงานรายวิชาค่ะ เมื่อคำร้องได้รับการอนุมัติแล้ว ให้นักศึกษาตรวจผลการลงทะเบียนอีกครั้ง ในระบบจะปรากฏตารางเรียนค่ะ เห็นไหมคะ การลงทะเบียนเพิ่มรายวิชาไม่ยากเลยค่ะ